ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังกลับออกมาจากคฤหาสน์เจ้าเมืองเวลาก็เคลื่อนมายามค่ำแล้วเฉินเซี่ยงเริ่มออกหาที่พักก่อนสงบใจเพื่อวางแผนตอนนี้เขาต้องค้นหาสายเลือดสยบปีศาจแม้จะกล่าวเช่นนั้นแต่เขากลับไม่มีเงื่อนงำและไม่รู้ว่าควรจะเริ่มเสาะหาจากที่ไหน ผู้ที่ควรค่าแก่การเคารพผู้นั้นเป็นผู้ที่ตระกูลมังกรจักรพรรดิของข้านับถือเป็นอย่างมากหากเขามาอาศัยอยู่ในโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์จริงผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตสวรรค์ในโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ต้องรู้แน่ถ้าเราติดต่อกับพวกเขาได้บางทีเราจะทราบวิธีตามหาสายเลือดสยบปีศาจหลงเสวียอีกล่าว ก่อนหน้าที่เฉินเซี่ยงมาถึงเมืองเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์เขาได้พบผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานมากมายเดินตามถนนแต่วันนี้เขากลับไม่พบหลงเสวียอีเคยกล่าวไว้ว่าเขาอาจจะมีโอกาสได้พบกับผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตสวรรค์พายอในเมืองเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แต่ผู้ที่พบอาจไม่ได้เป็นคนในยุคนั้นที่รู้เรื่องราวของผู้ควรค่าแก่การเคารพดังนั้นการสาะหาผู้คนในยุคนั้นย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย ปูของตู่เยี่ยนเหยาก็เป็นราชาเม็ดยาสวรรค์ไม่ใช่เหรอ ถ้าเขาเป็นราชาเม็ดยาสวรรค์ได้ ก็หมายความว่าเขาต้องมีชีวิตมาอย่างยาวนานแล้วซูเหมยเหยากล่าวด้วยสัญชาตญาณของสตรีข้ารู้สึกว่าตู่เยี่ยนเหยาไม่ได้เกลียดเจ้าบางทีนางอาจจะอยากเป็นสหายกับเจ้าด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงยิ้มเล็กน้อยงั้นดูเหมือนคืนนี้ข้าต้องแอบย่องไปหานางแล้วยิ่งนางเป็นนักปรุงยาเหมือนกันก็ยิ่งง่ายขึ้นเยอะ ข้าจะช่วยเตรียมผลโชคลาภให้เจ้าข้าเชื่อว่าแม้เป็นโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ก็มีผลโชคลาภอยู่ไม่มากนักถ้าเจ้ามอบมันให้นาง นางต้องไม่ปฏิเสธแน่ซูเหมยเหยากล่าวเฉินเซี่ยงสามารถสร้างผลโชคลาภได้เป็นจำนวนมากการมอบมันให้กับนางเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นข่าวสารเรื่องสายเลือดสยบปีศาจย่อมไม่เสียหาย คฤหาสน์เจ้าเมืองปกคลุมด้วยข่ายพลังขนาดใหญ่การจะลอบเข้าไปข้างในย่อมยากราวกับงมเข็มในมหาสมุทรเมื่อถึงยามดึกสงัดเฉินเซี่ยงในร่างผีเสื้อดำกลับแอบบินเข้าไปในคฤหาสน์เจ้าเมืองได้อย่างง่ายดาย มังกรน้อยรีบๆหานางให้เจอเร็วเข้า เฉินเซี่ยงกล่าว นี่เจ้าอยากดูนางอาบน้ำมากขนาดนั้นเลยเหรอ หลงเสวียอีหัวเราะคิกคักพลางกล่าวแต่ก็ดีเหมือนกันข้าเองก็อยากเห็นยามสตรีผู้เลอโฉมไร้ซึ่งอาภรณ์คุ้มกาย เจ้ามังกรตัวเหม็นนี่เจ้าชั่วร้ายยิ่งกว่าข้าเสียอีกอย่างมากข้าก็แค่คิดส่วนเจ้ากลับกล้าลงมือทำ เฉินเซี่ยงด่าทอ ตอนนี้หลงเสวียอีเติบโตเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วที่เป็นเช่นนั้นเพราะเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งขึ้นทั้งยังมอบเม็ดยาและผลไม้ค่ายากให้นางกินอยู่ทุกวันจนแม้แต่นางยังแอบคิดว่าแม้นางอยู่ในแดนสวรรค์ นางคงไม่มีโอกาสได้กินของดีมากขนาดนี้ ดังนั้นนางไม่เสียใจที่เลือกเฉินเซี่ยงเพราะเฉินเซี่ยงคือตัวเลือกที่ดีและถูกต้องที่สุดของนาง ข้าคงทำให้เจ้าผิดหวังแล้วตอนนี้นางไม่ได้อาบน้ำดูเหมือนนางกำลังเดินไปยังประตูทางเข้าของคฤหาสน์นี่ก็ดึกแล้ว นางจะออกไปหาบุรุษหรือไง หลงเสวียอีกล่าวขึ้นด้วยความสงสัย ไม่นานเฉินเซี่ยงก็พบตู่เยี่ยนเหยาเพียงแต่ยามนี้เขายังไม่กล้าเข้าไปหานางเขาเกาะอยู่บนต้นไม้เฝ้ามองนางกับนักสู้คนอื่นๆเพราะกลัวพวกนางจะพบเข้า หลังจากรอให้ตู่เยี่ยนเหยาเดินออกจากคฤหาสน์เจ้าเมืองเฉินเซี่ยงก็แอบตามนางเงียบๆทั้งยังให้หลงเสวียอีใช้เคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์จับตาดูนาง นางเร่งฝีเท้าแล้วนี่นางกำลังจะออกไปนอกเมืองเหรอ หรือนางจะรู้ว่ามีคนตาม เฉินเซี่ยงแปลงร่างเป็นนกก่อนจะเพิ่มความเร็วขึ้น ผ่านไปครึ่งชั่วยามเฉินเซี่ยงหันมองด้านเมืองเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ที่ระยิบระยับด้วยแสงไฟยามนี้เขาออกห่างเมืองมาพอสมควรและยังคงติดตามนางอยู่ มารดามันเถอะนี่ข้าต้องตามนางไปอีกนานขนาดไหนเนี่ย เฉินเซี่ยงแอบบ่นในใจยามนี้ตู่เยี่ยนเหยาไม่ใช้รถลากเหมือนครั้งที่พบเฉินเซี่ยง นางกำลังเดินอย่างช้าๆแต่จู่ๆหลงเสวียอีกลับพบผู้ที่ทรงพลังยืนอยู่เบื้องหน้ามีชายคนหนึ่งในขอบเขตขันติขั้นแรกอยู่ตรงนั้นมันเป็นผู้บ่มเพาะเพลิงและมันอาจจะเป็นนักปรุงยาด้วย สุดท้ายนางก็ออกมาหาผู้ชายจริงๆ เฉินเซี่ยงเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ในทุ่งหญ้ารูปร่างสูงโปร่งผอมบางหน้าตาหล่อเหลาใบหน้าประดับด้วยรอยยิ้มทำให้ผู้ที่พบเห็นรู้สึกราวกับบุรุษผู้นี้นิสัยใจคออ่อนโยน นายหญิงครึ่งปีแล้วที่ไม่ได้พบท่านท่านกลับดูงดงามยิ่งขึ้น ชายคนนั้นยิ้มพลางกล่าวแม้ปากของมันจะเรียกตู่เยี่ยนหยานว่านายหญิงแต่ดูเหมือนมันจะเป็นสหายของนาง ตู่เผิงเมื่อไหร่เจ้าจะกลับมาทำหน้าที่ในฐานะเจ้าเมืองลำดับ3สักที ตอนนี้กงเซินเหลียงตายแล้วเหลือก็แต่ข้าที่ควบคุมดูแลเมืองตอนนี้ข้าแทบทนไม่ไหวแล้วสีหน้าของนางกลับกลายเป็นอ่อนโยนแม้น้ำเสียงของนางจะเย็นชาก็ตาม นายหญิงข้าได้ยินมาว่าตระกูลเฉียนทาบทามเรื่องแต่งงานกับท่านท่านรับปากพวกเขาไปหรือยัง ตู่เผิงกล่าวถาม เลิกพูดจากไร้สาระแล้วรีบพาข้าไปหาดอกมังกรเพลิงม่วงได้แล้วสีหน้าของนางแปรเปลี่ยนทั้งน้ำเสียงของนางยังฟังดูเย็นชามากขึ้น ย่อมได้ แต่ที่นั่นออกจะอันตรายอยู่บ้างที่นั่นมีพิษอยู่มากมายข้าว่าท่านน่าจะรู้ตู่เผิงส่ายหน้าพลางถอนหายใจข้าอยู่ที่นั่นเพื่อหาทางแก้พิษอยู่ตลอดทั้งปีจึงไม่ได้กลับไปที่เมืองนายหญิงปู่ของท่านก็สาบสูญไปหลายปีแล้ว อย่าได้พูดถึงเรื่องปู่ข้า ตู่เยี่ยนเหยาตะโกนลั่นทั้งยังจ้องมองตู่เผิงด้วยสายตาที่แสดงให้เห็นถึงความโกรธเจ้ากลัวว่าข้าจะต้องพิษจนรักษาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ตู่เผิงเหงื่อพรั่งพรูก่อนเร่งกล่าวย่อมเป็นเช่นนั้นที่นั่นมีพิษที่รุนแรงมากมายทันทีที่ข้าพบดอกมังกรเพลิงม่วงข้าก็รีบออกมาจากที่นั่นทันทีหากข้าช้ากว่านี้ข้าคงได้ตายอยู่ที่นั่นแล้ว เฉินเซี่ยงรู้สึกตกใจราชาเม็ดยาสวรรค์ผู้เป็นตำนานของตระกูลกู่กลับหายตัวไปอย่างลึกลับแต่ดูเหมือนตระกูลกู่ยังคงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพื่อเลี่ยงไม่ให้กองกำลังอื่นรุกรานเข้ามาในพื้นที่ของตน ดังนั้นย่อมไม่แปลกที่เมื่อครู่ตู่เยี่ยนเหยาจะโกรธ แต่สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงตกใจมากกว่าย่อมเป็นเรื่องที่ตู่เผิงพบดอกมังกรเพลิงม่วงที่เป็นสมุนไพรของเม็ดยาระดับสวรรค์ ก่อนหน้านี้ที่ซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่ได้ยินพวกนางก็อุทานขึ้นพร้อมๆกัน ดูเหมือนข้าคงไม่ต้องใช้ผลโชคลาภให้เสียเปล่าปู่ของนางหายสาบสูญแต่ก็นับว่าโชคดีที่ข้ากำลังจะได้ครอบครองดอกมังกรเพลิงม่วงเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยความตื่นเต้นดอกมังกรเพลิงม่วงสามารถใช้สกัดกลั่นเม็ดยาระดับสวรรค์และที่สำคัญยามนี้เฉินเซี่ยงครอบครองร่างกายที่ต้านพิษได้ทุกชนิด ดังนั้นหากจะเดินทางไปยังป่าพิษย่อมเป็นเรื่องง่าย ป่าพิษ ป่าแห่งนี้อันตรายมากแต่มันก็เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของดอกมังกรเพลิงม่วง ที่เจ้ากล้าเข้าไปลึกขนาดนั้นนับว่ากล้าหาญไม่น้อยแต่การที่เจ้ารอดชีวิตกลับมาถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ตู่เยี่ยนเหยาจ้องมองตู่เผิงพลางกล่าว แต่จู่ๆหลงเสวี่ยอีก็ตะโกนขึ้นข้ารู้จักป่าพิษ สถานที่แห่งนั้นคือป่าโบราณเป็นสุสานของมังกรพิษเมื่อร่างของมันเน่าสลายพิษจากร่างกายของมันก็แทรกซึมสู่ผืนป่าแต่พิษเหล่านั้นก็แฝงด้วยเลือดเนื้อที่ไม่ธรรมดาของมัน จึงทำให้ต้นไม้ในป่าแห่งนั้นยังคงรอดชีวิตและเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าเหตุใดตู่เยี่ยนเหยาจึงกล่าวว่าป่าแห่งนั้นจึงเหมาะแก่การเจริญเติบโตของดอกมังกรเพลิงม่วง ยามดึกสงัดเฉินเซี่ยงจ้องมองไอปราณแปลกๆที่แผ่ออกมาจากสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปเขาเดาว่าสถานที่แห่งนั้นคือป่าพิษแม้เป็นนักสู้ในขอบเขตสวรรค์เข้าไปก็อาจไม่มีสิทธิ์รอดกลับมาป่าแห่งนี้น่ากลัวเป็นอย่างมาก แต่เฉินเซี่ยงย่อมไม่กลัวเขาคือผู้ที่บ่มเพาะกายทองคำสยบปีศาจจนได้ครอบครองร่างที่ต้านพิษทุกชนิดแต่ตอนนี้เขาต้องอาศัยตู่เผิงนำทางไปยังดอกมังกรเพลิงม่วงถ้าเกิดมันมีวิธีถอนพิษจริงเมื่อยามที่พบดอกมังกรเพลิงม่วงเขาจะช่วงชิงดอกเพลิงมังกรม่วงจากมันซึ่ง หน้าที่นี่คือป่าพิษถึงเจ้าจะต้องพิษจากที่นี่เจ้าก็ยังเอาชีวิตรอดกลับมาได้ เจ้าต้องมีบางสิ่งที่สามารถถอนพิษได้แน่เพราะอย่างนั้นแม้แต่เทพก็คงช่วยเจ้าจากพิษในป่าแห่งนี้ไม่ได้ ตู่เยี่ยนเหยาจ้องมองตู่เผิงจนทำให้มันรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ไม่อาจบอกบรรยาย ตู่เผิงพยักหน้าพลางกล่าวในหญิงช่างมากความรู้ข้าได้ดอกไม้บางอย่างที่สามารถช่วยชีวิตข้ามาหลังจากกินมันเข้าไปข้าคิดว่าเราสมควรต้านพิษจากป่าแห่งนี้ได้สักพัก ตู่เยี่ยนเหยารู้สึกตกใจเล็กน้อยก่อนกล่าวถามดอกไม้อะไร ตอนนี้เจ้ายังเหลืออีกหรือเปล่า ตู่เผิงยิ้มพลางกล่าวดอกไม้ที่ข้าได้มาถือกำเนิดนอกป่าพิษดูเหมือนกันจะเติบโตแบบทวนกระแสของป่าโดยการดูดซาบเอาพิษอ่อนจางที่แผ่ออกมาจากป่าอย่างต่อเนื่องจนเกิดเป็นคุณสมบัติต้านพิษขึ้น แต่ข้าไม่ทราบว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคงต้องอาศัยในหญิงผู้ทรงภูมิช่วยตัดสิน ตู่เยี่ยนเหยาพยักหน้าก่อนจะรีบตรงไปยังป่าพิษพร้อมกับตู่เผิง เฉินเซี่ยงแอบบินตามทั้งสองเงียบๆเพื่อหาโอกาสช่วงชิงดอกมังกรเพลิงม่วง ตามดูพวกมันไปก่อนข้าว่าไอ้คนที่ชื่อตู่เผิงมีอะไรแปลกๆร่างกายของมันดูไม่ปกติแต่ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ยังไงมันก็แปลกอยู่ดี หลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงยังแอบตามทั้งสองอย่างต่อเนื่องระหว่างทางตู่เยี่ยนเหยาก็ไม่ได้กล่าวอะไรกับตู่เผิงอีกรุ่งเช้าแสงตะวันสาดส่องอับไล้เฉินเซี่ยงมองเห็นป่าที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกปราณพิษแห่งหนึ่งหากมองในมุมสูงแสงอาทิตย์ที่สาดส่องใส่ป่าผืนนั้นกลับทำให้มันดูน่าขนลุก ป่าผืนนั้นคือป่าพิษเฉินเซี่ยงที่บินสังเกตอยู่ข้างบนสังเกตเห็นหมอกปราณพิษที่หนาแน่นอยู่เบื้องล่างราวกับเป็นทะเลปราณพิษทัศนวิสัยจำกัดยากจะมองเห็นมังกรพิษนับว่าน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งแม้มันจะตกตายมาเนิ่นนานแต่พิษที่มันทิ้งไว้ยังไม่จางหายไป ในสถานที่มีพิษรุนแรงขนาดนี้อย่าว่าแต่ดอกไม้เลยขนาดพืชหรือสัตว์อสูรยังยากที่จะอยู่รอดเฉินเซี่ยงกล่าว ก็ไม่แปลกมังกรพิษหนักแข็งแกร่งมากพลังงานแปลกๆในร่างกายของมันสามารถให้กำเนิดดอกไม้พิษหรือกระทั่งดอกไม้ที่มีคุณสมบัติต้านพิษได้หลงเสวียอีกล่าว ตู่เยี่ยนเหลาตามตู่เผิงมาถึงต้นไม้ที่เพิ่งเจริญเติบโตต้นหนึ่งแม้ตำแหน่งนี้จะไม่ใช่ป่าพิษแต่กลับยังสามารถสัมผัสได้ถึงปราณพิษที่น่าสะพรึงกลัวได้ ดังนั้นพวกทั้งสองจึงต้องกินเม็ดยาถอนพิษเสียก่อน สถานที่แห่งนี้มีพิษที่รุนแรงอย่างที่สุดกระทั่งผู้ที่หลงเข้าไปยังรอดชีวิตกลับมาเพียงน้อยนิดหากไม่เพราะในป่านี้มีดอกมังกรเพลิงม่วงตู่เยี่ยนเหยาย่อมไม่มาเหยียบที่นี่แน่ นายหญิงช่วยดูดอกไม้สีแดงนี้ด้วยมันมีคุณสมบัติต้านพิษที่ไม่ธรรมดาตู่เผิงกล่าว ตู่เยี่ยนเหยาสวมถุงมือก่อนรับดอกไม้มาอย่างระมัดระวัง จากนั้นเริ่มบีบเอาของเหลวที่อยู่ภายในกลีบดอกก่อนหยดสีขาวใส่กล่องหยกใบหนึ่ง ดอกไม้ชนิดนี้ไม่เป็นพิษถึงมันจะเติบโตอยู่ภายนอกป่าพิษแต่ที่นี่ยังคงมีปราณพิษอ่อนจาง น่าแปลกที่มันไม่เป็นพิษซ้วยนางกล่าวพลางยื่นมือปลิดเอาใบไม้ที่อยู่ใกล้ๆก่อนจะบีบเอาน้ำจากใบแต่กลายเป็นว่าของเหลวที่ได้จากใบไม้กลับเป็นสีดำเมื่อหยดของเหลวสีดำลงในกล่องหยกอีกใบนางกลับสัมผัสได้ถึงปราณทมิฬพร้อมกับกล่องหยกที่เปลี่ยนเป็นสีดำในทันทีสิ่งที่เกิดขึ้นหมายความว่าของเหลวเมื่อครู่เป็นพิษ เฉินเซี่ยงที่เฝ้ามองยังรู้สึกตกใจนี่ขนาดข้างนอกป่าพิษต้นไม้ในบริเวณนี้ยังมีสารพิษที่น่าสะพรึงกลัว ตู่เยี่ยนเหยานำของเหลวสีขาวที่ได้จากดอกไม้หยดลงไปในกล่องหยกที่เป็นสีดำก่อนที่มันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงคืนนสู่สภาพเดิมในทันทีนี้หมายความว่าของเหลวจากดอกไม้เมื่อครู่สามารถถอนพิษได้ มันถอนพิษได้จริงๆนางปลิดใบไม้มาอีกใบก่อนจะหยดของเหลวที่ได้ใส่กล่องหยกที่มีของเหลวจากดอกไม้ ผลที่ได้คือของเหลวพิษไม่สามารถเปลี่ยนให้กล่องหยกใบนั้นกลายเป็นสีดำได้ ดอกไม้ชนิดนี้ไม่ได้มีเพียงคุณสมบัติถอนพิษแต่มันยังมีคุณสมบัติต้านพิษด้วย หลังจากนางทดลองซ้ำๆหลายครั้งในที่สุดนางก็ตัดสินว่าดอกไม้ชนิดนี้สามารถต้านพิษได้จริง ดังนั้นนางย่อมสามารถเข้าไปในป่าพิษได้อย่างปลอดภัยการค้นพบครั้งนี้นับว่าไม่ธรรมดานอกจากเหล่าผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตสวรรค์แล้วก็ไม่มีผู้ใดกล้าล่วงเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าเพราะยิ่งเดินลึกเข้าไปพิษก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น หากมีดอกไม้แปลกๆนี้คอยช่วยไม่ว่าใครก็สามารถเข้าไปในป่าพิษได้อย่างปลอดภัย ครั้งก่อนที่ข้ากินมัน ถ้าดอกไม้นั่นไม่สามารถต้านพิษได้จริงข้าคงตายไปนานแล้วตู่เผิงกล่าวก่อนจะเด็ดดอกของมันมาเคี้ยว หลังจากที่ยืนยันแล้วว่าดอกไม้ที่ตู่เผิงได้มาสามารถถอนพิษได้ตู่เยี่ยนเหยาก็รู้สึกวางใจก่อนจะเริ่มเคี้ยวมันแล้วมุ่งหน้าไปยังป่าพิษ แต่หลังจากที่นางเดินได้ไม่กี่ก้าวจู่ๆท่าทางของนางกลับเปลี่ยนไปภาพที่เฉินเซี่ยงเห็นคือใบหน้าอันงดงามของนางเริ่มซีดราวกับกระดาษทั้งยังบิดเบี้ยวเหตุที่เป็นเช่นนี้ย่อมมาจากดอกไม้ที่นางกินเข้าไปเมื่อครู่อย่างแน่นอน ฮ่าฮ่านายหญิงท่านใช้ปราณไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ตู่เผิงหันหน้ากลับมาพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์นั่นหมายความว่าทั้งหมดคือแผนของมัน ตู่เผิงนี่เจ้าที่ผ่านมาข้าไม่เคยทำเรื่องเลวร้ายกับเจ้าตระกูลตู่ของข้าก็เมตตาเจ้ามาโดยตลอดแต่สิ่งที่เจ้าทำกลับชั่วช้า แม้ยามนี้ตู่เยี่ยนเหยาจะโกรธแต่นางยังคงสงบสติอารมณ์ได้ ท่านพูดไม่ผิด แต่ใครบอกให้ท่านเย่อหยิ่งถือดีขนาดนั้นท่านเอาแต่ทำให้บุรุษเช่นข้าหวนคะนึงหาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันข้ารู้ว่าตลอดชีวิตของข้าคงไม่มีวันได้ครอบครองท่านแต่หากข้าจะครอบครองได้ ย่อมต้องใช้แผนการชั่วร้ายแบบนี้ นายหญิงข้ารักท่านจากใจจริงขอแค่ได้ครอบครองท่านถึงตายข้าก็ไม่กลัว ขณะกล่าวสีหน้าของตู่เผิงกลับชั่วร้ายมากขึ้น เจ้าสีหน้าของตู่เยี่ยนเหยาซีดลงยิ่งกว่าเดิม ฮ่าฮ่า จริงๆแล้วดอกไม้เมื่อครู่เมื่อปราณพิษที่คอยกระตุ้นราคะอยู่แม้มันจะต้านพิษและถอนพิษได้เป็นอย่างดีแต่ผู้ใดที่กินมันเข้าไปจะถูกไฟราคะแผดเผาหากท่านไม่ยอมร่วมหลับนอนกับบุรุษท้ายที่สุดท่านจะถูกไฟราคะแผดเผาจนตาย ใบหน้าของตู่เผิงดูชั่วร้ายราวกับปีศาจมันเดินเข้าหานางพลางค่อยๆปลดเสื้อผ้าของมันออก ร่างกายของตู่เยี่ยนเหยาไร้เรี่ยวแรงถึงอยากจะกล่าวนางยังทำไม่ได้ นางรู้สึกร้อนรุ่มรู้สึกถึงไฟราคะที่ลุกโหมจนความปรารถนาของนางเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีทั้งยังสัมผัสได้ถึงความเสียวซ่านที่แล่นไปทั่วร่าง นางรู้สึกไม่สบายตัวอย่างที่สุดภายในใจของนางปรากฏภาพร่วมรักระหว่างบุรุษสตรีมากมายนับไม่ถ้วนและตอนนี้ นางยังเริ่มปลดเสื้อผ้าของนางอย่างไม่รู้ตัวก่อนจะเริ่มส่งเสียงครางกระเส่าที่เร้าอารมณ์ออกมา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ